ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็ถ้าในคลิปนี้เนี่ยเสียงของผมมันดังมากไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันพอดีว่าก่อนอัดคลิปเนี่ยผมดันลืมปรับเสียงไมค์นะครับผมให้มันรับเสียงได้เบาลงนะเสียงในคลิปนี้มันก็เลยอาจจะดังๆหน่อยนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะข้ามเจ้ากิจกรรมตู้คีบตุ๊กตาที่เราจะสามารถหาเกาะอาชูราคาบูโตะได้นะครับแต่ในกลุ่มเนี่ยผมเห็นหลายๆคนที่เขาโพสต์นะครับสุ่มไม่กี่ครั้งก็ได้เจ้าเกาะอาชูราคาบูโตะแล้วแล้วก็บวกกับที่มีคนมาบอกผมว่าถ้าเราสุ่มในช่วงวันสุดท้ายเนี่ยเราจะมีโอกาสได้มากนะครับโอกาสเกลือมันจะน้อยเพราะว่าคนที่เกลือเนี่ยเขาจะไปเกลือกันในช่วงวันแรกๆหมดแล้วนะครับงั้นผมก็ลองเชื่อเขาดูแล้วก็จะมาทำคลิปสุ่มหาเจ้าเกาะอาชูราคาบูโตะในคลิปนี้นะครับผมซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าเจ้าเกาะอาชูราคาบูโตะถ้ามันอัพสามดาวมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill นะครับเป็นการต่อยทะลุเพดานจากอันเก่าแค่ต่อยเสยเฉยๆนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เท่มากๆและผมก็ไม่อยากมาเสียใจที่หลังนะครับว่าผมได้พลาดในเจ้ากิจกรรมนี้ไปและผมก็ได้เตรียมเพชรไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรนะซึ่งถ้ามันไม่พอเดี๋ยวก็คอยเติมเพิ่มแล้วกันก็สำหรับเจ้ากิจกรรมนี้หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าก่อนที่จะเล่นมันจะให้มีเลือกพวกของที่เราต้องการที่จะได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็ไม่ต้องอธิบายส่วนนั้นแล้วกันก็เดี๋ยวเรามาเริ่มการสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่ได้คลิปมันเสียเวลาไปมากกว่านี้นะส่วนเวลาในการสุ่มกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่ยี่สิบสามชั่วโมงเท่านั้นนะครับแต่หลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปเนี่ยเวลาอาจจะเหลือน้อยกว่านี้แล้วนะครับก็ผมได้สุ่มไปสามรอบนะเป็นการสุ่มฟรีจากเหรียญที่มันให้มาจากการทำกิจกรรมโบนัสเหรียญตรงนี้นะครับรอบต่อไปจะใช้ทั้งหมดสามสิบเหรียญก็มาเริ่มจับกันเลยแล้วกัน ก็จับไปครับผม คลิปได้สีเขียวนะครับดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ อ่าตั๋วอัญเชิญห้าอันนะครับ จับต่ออีกสามสิบนะครับ ก็เพชรผมได้เตรียมไปประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับก็ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวคอยเติมเพิ่มแล้วกัน สีเขียวเหมือนเดิมนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับคูณร้อยนะก็เป็น อี เอ็กซ์ พี ระดับสามนะครับจับต่อรอบนี้ใช้ห้าสิบนะครับใช้ห้าร้อยเพชรในการซื้อมันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะ รอบนี้ได้สีม่วงนะครับ เอ้ย ผมว่าแล้วนะครับผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจับวันสุดท้ายมันจะได้ของดีนะครับนี่ผมได้เกาะอาชูราตั้งแต่ครั้งที่หกนะครับมันเป็นอะไรที่ perfect สุดๆเลยนะครับทำให้ผมไม่ต้องเสียเพชรมากกว่านี้นะครับผมผมคิดว่าผมน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่โชคดีที่สุดนะครับผมในการทำกิจกรรมนี้นะครับก็จับแค่หกครั้งนะครับผมถ้านับจากจำนวนตรงนี้นะครับ สิบสี่ทับยี่สิบ นะครับและนี่คือของรางวัลที่ผมจับได้ทั้งหมดนะครับ เป็นไงครับผมผมคิดว่าผมเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าจับแค่ไม่กี่ครั้งก็ได้มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปอัพกันเลยแล้วกัน เป็นตามที่หลายคนพูดจริงด้วยนะครับผมถ้าเราจับวันสุดท้ายเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ของรางวัลมากกว่าคนอื่นนะครับเอ๊ะตั๋วสุ่มดาวไม่พอแฮะเพราะว่ายังไม่ได้ไปซื้อมานะครับเดี๋ยวขอไปซื้อหน่อยละกันมีซื้อหรือเปล่านะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมก็จะแลกแล้วกันนะครับมีสิบสามเศษแล้วผมต้องเปิดตรงนี้เพื่อเอาเอ่อไอเศษตรงนี้มาแลกนะครับเดี๋ยวขอเปิดฟรีอันหนึ่ง อ่าได้โซไอดอลมานะครับ แล้วก็เปิดทั้งหมดอีกห้าไปเลยนะครับ คอยุติธรรม โอเค แต่ถ้าต้องการจะหาดาวเราควรจะมาเปิดจากตรงนี้นะครับ แต่ที่ผมเปิดนี้เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกว่าจะเอาแต้มไว้แลกนะครับผม ก็ซื้อไปเลยแล้วกัน เอ่อสิบใบนะครับ กดครับผม ตัวอัพดาวมันหนึ่งนะครับ ตัวอัพดาวมาอีกไหม เอ้ย เดี๋ยวตัวอัพดาวไม่ออกเหรอ งั้นซื้อมาอีกสิบสองใบแล้วกันนะครับ สิบสอง โอเค กดยืนยันนะครับผม เปิดไปเลย มาอีกหนึ่งนะครับ เปิดต่อครับ โอเค ตอนนี้ก็มีสามแล้วนะ แลกอันนี้อีกหนึ่งอันนะครับ เป็นสี่ ตอนนี้ผมก็ได้ของที่จะเป็นในการอัพดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูว่าเวลาเราอัพไปแล้วนะครับผมมันจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับ จากที่ผมสังเกตเห็นก็คือมันจะเพิ่ม damage นะครับผมมาเป็น สองร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และการฟื้นฟูค่า เอช พี เนี่ยมันก็จะเพิ่มมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมมันจะสร้าง damage แค่ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และการฟื้นฟูค่า เอช พี เนี่ยก็จะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการอัพที่ค่อนข้างโอเคเลยนะในการเพิ่มการ heal แล้วก็เพิ่ม damage ก็ไม่ลีลานะครับผมไปกดอัพเลยแล้วกัน เรียบร้อยนะครับ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าพลังขึ้นมาประมาณ สองพัน ไหนๆเราก็อัพอาวุธมันมา สาม ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองดูเอฟเฟกต์หน่อยละกัน ถึงแม้ว่าผมคิดว่าหลายคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ย อาจจะได้เห็นเอฟเฟกต์เจ้าตัวละครคาบูโตะอาวุธ สาม ดาวจากคลิปของช่องอื่นๆไปแล้วนะครับ แต่ก็ลองมาดูคลิปจากช่องผมบ้างนะครับผม ช่องผมที่เปิดได้แค่ หก ครั้งก็ได้มาเนี่ยว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะสวยและก็เท่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะขอไปลงในโหมดธรรมดาแล้วกัน เพราะว่าในโหมด พี วี พี เนี่ยผมคิดว่าเจ้าชูราคาบูโตะน่าจะไม่มีพลังงานในการ ulti นะ ว่าผมตั้งความเร็วของมันเนี่ยเอาไว้อันดับท้ายๆเลยนะครับ ก็มาสู้กับเจ้าเมลสการ์ดตัวนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ตอนที่มันแชนติไปด้วยกันนะครับ ตอนที่อาวุธสามดาวแล้วนะว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับ เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่การต่อยทะลุเพดานธรรมดานะครับ เรียกว่าต่อยออกนอกโลกเลยก็ว่าได้นะ ถ้าเอฟเฟกต์อาวุธสามดาวมันจะโหดขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาลองดูเอฟเฟกต์แบบเก่าที่ยังไม่ได้ทำการอัปเดตนะครับ ผมว่าเอฟเฟกต์มันจะประมาณไหนนะครับ สำหรับความแตกต่างของสกิล ulti ของตัวละครอาชูราคาโบโตะระหว่างการอัพอาวุธสามดาวกับไม่อัพอาวุธสามดาวเนี่ยผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับผมว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเรียกได้ว่าการอัพอาวุธสามดาวเนี่ยนอกจากมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็เพิ่มการ heal เลือดแล้วเนี่ยความเท่ของมันก็ยังเพิ่มอีกได้ประมาณร้อยเท่าได้เลยนะครับส่วนเจ้ากิจกรรมสีสันตู้ตุ๊กตานี้นะครับผมคิดว่าผมเป็นอีกหนึ่งคนที่โชคดีมากๆนะเพราะถ้ามาลองนับดูแล้วนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าสามครั้งแรกนะครับผมได้สุ่มฟรีผมได้มาสุ่มเองโดยการใช้เพชรแค่สามครั้งหลังเท่านั้นนะครับและถ้าลองมานับจำนวนเพชรที่ผมใช้สุ่มเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรนะครับแต่ถ้าหลายคนสังเกตเห็นเพชรผมตอนแรกเนี่ยมันจะมี หมื่นสี่พัน นะครับที่เสียไปก็จะมาจากการไปสุ่มเจ้า supply ดาวนะครับที่ใช้เพชรในการซื้อนะเพราะถ้าเราไม่มีการ์ดอัพดาวนะครับเราก็จะไม่สามารถอัพเจ้าอาวุธของเจ้าอาชูราคาบูโตะเนี่ยเป็นสามดาวได้ส่วนใครที่อยากใช้สูตรแบบผมนะครับสูตรในการสุ่มวันสุดท้ายแล้วมันจะมีโอกาสได้ของแร่มากกว่าการสุ่มวันแรกๆนะครับเพราะมีคนอื่นเนี่ยเกลือไปก่อนแล้วเนี่ยก็ลองดูได้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้มาลองทดสอบให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเป็นสูตรที่ใช้ได้ผลด้วยนะครับแต่ถ้าให้ผมทำอีกรอบเนี่ยผมก็คงไม่เอานะครับเพราะคิดว่ารอบหน้าผมน่าจะไม่ดวงดีแบบนี้นะครับแต่รอบนี้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมดวงดีที่สุดแล้วนะกับการได้เจ้าเสื้ออาชูราคาโบโตะนะครับในราคาแค่ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับคนอื่นๆที่เขาเสียกันทั้งตู้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับจากที่ผมได้ลองคำนวณมานะครับผมส่วนผมเสียไปแค่ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรเท่านั้นนะครับถ้าคลิปนี้มันสั้นไปหรือว่าจบไวไปนะครับการสุ่มเนี่ยมันยังไม่สะใจท่านผู้ชมเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยละกันเพราะผมดันดวงดีสุ่มได้ตั้งแต่สามครั้งแรกนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสุ่มอีกแน่นะครับคลิปสุ่มคลิปหน้าเนี่ยเตรียมรอดูได้เลยนะจะเป็นคลิปสุ่มตัวละครกระบองเหล็กนะครับที่จะเข้ามาในวันที่หนึ่งเดือนหน้าคือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเจ้าตัวละครกระบองเหล็กก็จะเข้ามาในตู้ตั๋วดำนะครับก็มารอดูผมสุ่มได้เลยว่าผมจะดวงดีแบบในคลิปนี้หรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมเนี่ยการสุ่มตัวละครผมไม่ค่อยมีโชคสักเท่าไหร่นะก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม One Punch Man The Strongest เดี๋ยวผมก็จะทำเกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะเบื่อหรือว่าผมจะเลิกเล่นไปก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันส่วนคลิปหน้าในเกม One Punch Man ก็อาจจะเป็นคลิปรีวิวตัวละครหรือว่าคลิปกิจกรรมอะไรต่างๆถ้ามันมีมาผมก็จะมาแนะนำต่อนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ละกันส่วนถ้าใครอยากดูคลิปสุ่มเนี่ยก็ตามที่ผมได้บอกไว้นะว่าลองมาดูผมสุ่มเจ้าตัวละครกระบองเหล็กได้เลยเอาละคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ